รานี มันจบแล้วล่ะ ตั้งสติหน่อยนะ แม่กลับมาหาเราแล้ว เลิกร้องไห้ได้แล้วนะ เอาล่ะให้แม่พักผ่อนหน่อยนะ
ใช่ค่ะแม่แม่กินอาหารด้วยนะไว้เราค่อยคุยกันทีหลัง ป้าคะเอาถาดมาให้หนูนะ หนูจะป้อนให้แม่ด้วยมือของหนูเอง เอาเลยจ้ะ ป้อนสุนันดาเลยนะ นางชั่วนั่นน่ะทำอะไรสุนันดาลงไปก็ไม่รู้ แม่คะ แม่มีรอยไหม้ที่มือได้ยังไงกันนะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อผ่านไปสักพักหนึ่งน่ะ ร่างกายแม่ก็ชาด้วยความเจ็บปวด ว่าสุนดาราทำร้ายแม่มากเลยล่ะ รู้ไหม ว่าแม่โดนล่ามโซ่ด้วยนะ แม่โดนฟาดโดนซ้อมไม่หยุดเลยล่ะ
หนูจะต้องหาตัวมันให้เจอค่ะแม่ หนูไม่ยอมแน่นอนเลย แม่คะ เดี๋ยวหนูจะเอายามาทาให้แม่นะ
เออไม่ระนี่ แม่ไม่มียาอะไรทั้งนั้น แม่จะทาเออน้ำมันมะพร้าวเอามาทาแผลเองแล้วกันนะ
แต่แม่คะแม่แพ้น้ำมันมะพร้าวนี่คะ
สุนันดาอาจจะแพ้แต่ฉันไม่แพ้นี่เนาะแล้วฉันจะบอกยังไงดีเนี่ย เออ ลูกจ๊ะ แม่จำที่ลูกพูดได้นะ แม่เหนื่อยแม่จำไม่ได้แล้วว่า ตัวเองน่ะแพ้อะไรบ้างนะ แม่ไปไหนมาไหน แม่เคยทำอะไรแล้วแม่ไม่ได้กินน้ำมาหลายวันแล้วแม่ก็เลยเบลอนะจ๊ะ
โอ้พระผู้เป็นเจ้าสุนันดาเธอกินอาหารนะแล้วก็พักผ่อนซะเลย เราอยู่ข้างนอกถ้าต้องการอะไรเนี่ยบอกพวกเราได้เลยนะ
โอเคอันนั้นนี่
โอเคค่ะแม่ดูแลตัวเองด้วยนะ
ผู้หญิงคนนี้อันตรายมากกว่าที่เราคิดเราต้องระวังเอาไว้ ถ้าหากว่าตอนนี้ วสุนดารายังไม่โดนจับตัวแล้วก็เราต้องตกอยู่ในอันตรายต่อไปเราต้องระวังให้ดี
มาเถอะ
โอ้ย แกคงไม่รู้สินะว่าวสุดาราคนนี้ทำอะไรได้บ้างนะ นี่มันก็แค่น้ำจิ้มและอีกไม่นานแกจะได้เจออะไรดีกว่านี้แน่คอยดูก็แล้วกันนะ
มันง่ายมาก ง่ายเกินไปอ่ะ ตอนแรกบอกให้เราตอบคำถาม แล้วทำไมถึงหนีไปแบบนั้น ถ้ายายป้าต้องการก็ฆ่าเราได้นี่นะ
อืม
ราช มีอย่างหนึ่งที่ฉันไม่เข้าใจเลยนะ
ราณีราณีราณี แม่ปลอดภัยก็ดีแล้วนี่ฉันอยากจะใช้เวลาดีๆกับเมียของฉันบ้างนะตอนนี้เธอไม่สบายใจอะไรอยู่เหรอ
นี่ราช แต่ว่าเราเจอแม่แล้วนะว่าสุนดาราหายไปแบบนี้ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ
แบบนั้นก็ดีแล้วนี่ที่ป้านั้นหายไปเนี่ย คงจะหนีเราไปแล้วคงไม่คิดมาก่อนว่าเราจะเอาชนะได้ตอนรู้ว่าเราฉลาดและเก่งกว่าก็เลยหนีเราไปไง
ราชเธอไม่เข้าใจนะฉันเจอปืนวางอยู่บนพื้นฉันลองตรวจดูในนั้นไม่มีกระสุนอะไรอยู่เลย ยายป้าแพ้ไปเพราะว่าตั้งใจแพ้นะเราชนะเพราะเราโดนจูงจมูก เรายังไม่ชนะหรอกราช มันอะเป็นแผนที่วสุนดาราวางเอาไว้แน่ๆ
ราณีถ้าจะ พูดถูกก็ได้นะ วสุนดาราไม่ยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้แน่นอน แต่จะห่วงไปทำไมล่ะ ฉันไม่ยอมให้วสุนดาราทำอะไรไม่ดีหรอก ยายป้านั่นทำลายครอบครัวเรามามากพอแล้ว ตอนนี้แม่ก็กลับมา ฉันไม่ยอมหรอกนะเราต้องดูแลแม่ให้แม่น่ะปลอดภัยมากที่สุด แค่นั้นเอง ราณี ราณี ราณีโอเคไหม ราณี ราณี เป็นอะไรไปเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะราชฉัน
ราณี ราณี ราณี
ราณีเป็นอะไรไปนะ เมื่อกี้ยังโอเคอยู่เลย
เรากำลังมีปัญหาทุกวันจริงๆหวังว่าราณีจะหายดีนะ
เออ
หมอ
หมอครับ
หมอคะ
คะ
ราณีเป็นไงบ้าง
จะห่วงไปทำไมล่ะคะ ควรจะมีความสุขเอาไว้สิ
มีความสุขแล้วหมอหมอพูดอะไรเนี่ย นี่เมียผมไม่สบายอยู่นะหมอ
ราณีท้องนะคะ คุณจะได้เป็นพ่อคนนะคะ
อ๋อ
ราชจะได้เป็นพ่อคน
ราช
ยินดีด้วยนะคะ หมอขอตัวก่อน ถ้ามีอะไรก็บอกให้หมอรู้ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะหมอ
โอ้ฉัน
อ๋อ
ฉันจะได้เป็นคุณย่าแล้วนะเนี่ย แล้วแล้วแก แกจะได้เป็นป้าแล้ว
จะได้เป็นป้าแล้ว
ฉันฉันจะได้เป็นยายแล้ว
ผม
อ๋อ
แม่ดีใจมากเลยราช
ผมก็ดีใจเหมือนกันครับ
โอ้
แต่ว่าแม่ราชน่ะยังอายุน้อยอยู่เขาจะเป็นพ่อได้ยังไงกันล่ะฮะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะซักชิไปข้างในกันเราไปหาราณีกันดีกว่า
ใช่ใช่
ใช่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 มามามาไป
ไปกัน
ไปเถอะครับแม่
เฮ้
แม่ เข้าไปข้างในเถอะ ข่าวดีแบบนี้มายืนอยู่ทำไมล่ะ แม่ไม่ได้ยินเหรอแม่จะได้เป็นยายแล้วนะ
ใช่จ้ะลาด แม่ดีใจมากเลยนะราณีจะได้เป็นแม่คนแล้ว ส่วนแม่ก็จะได้เป็นยาย แม่ดีใจด้วยจริงๆเลยนะ
ไปเถอะครับ
ลูกกำลังจะเริ่มชีวิตใหม่ แม่จะให้พรลูกหน่อยนะ
ราณีราณีเธอจะมีลูกอ่ะฉันอยากจะเล่นกับลูกๆของเธอนะได้โปรดละขอละนะได้โปรด
ใช่ซักชิเธอจะได้มีเพื่อนเพิ่มแล้วนะรู้ไหม ยินดีด้วยนะราณี พระเจ้าให้พรหนู พรที่ดีที่สุดเลยด้วยล่ะ
ราณี ฉันไม่รู้จะพูดยังไง ว่าฉันมีความสุขมากแค่ไหน ฉันอยากจะขอบคุณเธอจริงๆวันนี้เธอให้ความสุขที่ดีที่สุดกับฉัน ฉันมีความสุขมาก มีความสุขที่สุดในชีวิตฉันเลยราณี
ราณีจ้ะยินดีด้วยนะ แม่ดีใจมากที่แกจะได้เป็นแม่คน และแม่ก็จะได้มีหลานด้วยขอให้มีความสุขไปตลอดเลยนะ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต
สวยมากเลย ผมมั่นใจว่าราณีต้องชอบแน่นอน ขอบคุณนะครับป้า
ด้วยความยินดีจ้ะราช
จริงๆนะอนันดีเธอตกแต่งห้องได้ดีมากจริงๆ
มีความสุขกันเข้าไปเถอะเพราะอีกไม่นานพวกแกทั้งหมดจะต้องได้เจอดีแน่นอน
แม่ครับ แม่ยังไม่บอกเราเลยว่าแม่ชอบห้องนี้หรือเปล่า
มันก็ดีนะแม่ว่าเหมาะมากเลย สมบูรณ์แบบมากเลยจัง
งั้นเอาล่ะ ทุกคนยอมรับแล้ว เราพารานีมากันเถอะ
ฉันทนเห็นนางราณีมีความสุขไม่ได้ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง ฉันจะเอาแบบนี้แล้วกันนะพาราณีมาที่นี่ที่ห้องนี้ที่ถูกตกแต่งไว้อย่างดีมันจะเป็นสาเหตุของความเศร้าของราณีทั้งหมดเลย
ไงพี่ซักชี
นี่ฟังนะหลานฉันกำลังจะเกิดอ่ะฉันจะเล่นกับเขาฉันจะให้ช็อกโกแลตกับเขาด้วยล่ะแบบนั้นน่ะดีมะ
ราณีฉันมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
งั้นเหรอ
เธอให้ความสุขกับฉันฉันก็เลยมีอะไรจะให้เธอด้วย
ฮะ นี่นี่นี่ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ
ทันทีที่ราณีเข้ามาที่นี่ มันก็จะลื่นล้มลงไป แล้วมันก็จะได้ข่าวร้าย ข่าวร้ายว่ามันแท้งลูก แกจะต้องทุกข์ทรมานราณีเอาให้ตายไปพร้อมลูกไปเลย ฉันอยู่ที่นี่นะดีแล้วเพราะอีกไม่นาน อีกแค่นิดเดียวบ้านหลังนี้ก็จะมีแต่ความเศร้า
โอ้สักชี สักชีโอ้พระเป็นเจ้าโอ้ลูกโอเคไหมฮะถ้าแกล้มลงไปแล้วจะว่ายังไงเนี่ย โอ้โห
น้ำมันตรงนี้มีน้ำมันได้ยังไงกัน รามชยาม
ครับ
ใครทำน้ำมันหกแบบนี้ใครกันที่ซุ่มซ่ามแบบนี้กันน่ะ
ไม่รู้ครับเราอยู่ข้างในเราไม่ได้ออกมาเลยครับวันนี้ครับ
พวกเธอไม่ได้ทำหก แต่เธอเห็นอยู่ว่าพื้นมันเปื้อนทำความสะอาดซะสิทำให้ดีด้วยนะ อย่าให้ใครเห็น ว่าพวกเธอทำอะไรแบบนี้อีกเข้าใจไหม
ครับเข้าใจครับ
สักชีเกือบตกบันไดแล้วนะแล้วถ้าราณีเป็นคนลื่นจะเป็นยังไง
โอ้พระผู้เป็นเจ้ารีบเช็ดมันเลยนะ
ได้ครับ
ราณี ราณี ทำไมเธอดูไม่สบายใจเลย ฉันอยู่นี่ไง ฉันไม่ยอมให้เธอกับลูกเป็นอะไรไปแน่นอน แม่ครับป้า เกิดอุบัติเหตุมากมายในบ้านนี้บ่อยมาก ตอนแรกราณีโดนไฟไหม้มือหลังจากนั้นซักชิก็โดนทำร้ายในห้องน้ำ แล้วก็เรื่องนี้อีก ผมไม่อยากให้ราณีกับลูกของเราต้องเสี่ยง ผมคิดว่า เพื่อจะให้บ้านนี้สงบขึ้น เราควรทำพิธีฮาวานกัน ต้องทำให้เร็วที่สุด
เป็นความคิดที่ดีมากเลย
อย่าว่าอะไรฉันเลยนะราณี มีบางอย่างที่ฉันไม่ได้บอกเธอ ฉันยังสงสัยอยู่ฉันยังบอกอะไรไม่ได้ตอนนี้ เพราะว่าเธอท้อง ฉันไม่อยากให้เธอต้องคิดมาก เธอจะเครียดไม่ได้เด็ดขาด แม่ แม่ไปนั่งข้างหลังทำไมเนี่ย มานั่งข้างราณีสิครับ แม่จะได้เป็นยายแล้วนะ เวลาแบบนี้ราณีต้องการแม่มากที่สุดนะ มาสิครับ
ถ้าเรานั่งใกล้ไฟเนี่ยเราต้องซวยแน่เลย ราชาแม่อยู่ข้างราณีเสมอแล้วนะ
ราชพูดถูกแล้วนะ เธอน่ะควรที่จะไปนั่งกับลูกสาวของเธอซะสิ
ใช่ไปสิ
เอาละถวายของได้แล้ว
ถ้าเราไม่รีบลงมือเนี่ยแผนของเราต้องพังพินาศหมดแน่เลย ราณีจ้ะ แม่รู้สึกไม่ค่อยสบายนะแม่อยากไปพักผ่อนในห้องหน่อย
ได้ค่ะแม่โชคดีนะคะ
โอ้พระเจ้า เราต้องรีบลงมือแล้วไม่งั้นเราซวยแน่เลยนะ นี่ฟังให้ดีนะฉันอยากได้หน้ากากให้เร็วที่สุดเลยเอามาให้ฉันได้ไหม โอเครีบมานะ ถ้าเรายังไม่ได้หน้ากากใหม่ เราต้องอยู่แต่ในห้องนี้เท่านั้น เมื่อกี้เกือบไปแล้วนะ แผนของเราเกือบเสียไปแล้วเนี่ย ก่อนจะจบพิธี หน้ากากของเราคงจะมาถึง จะให้ใครสงสัยเราไม่ได้เป็นอันขาด เฮ้ย พิธีนี้มันเกือบทำให้เราโดนแฉแล้วนะเนี่ย โอ้พระเจ้าทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ
หืม ฉันสงสัยอยู่แล้วเชียว ว่าตั้งแต่แม่กลับมามันแปลกๆมีเหตุผลที่แม่ไม่มีความสุขยินดีกับรานี เล่นกลลวงกลหลอกเก่งดีนะมุกโง่จริงๆคิดเหรอ ว่าจะมาแทนที่แม่ของรานีได้นะบอกมานะว่าเอาแม่รานีไปซ่อนไว้ไหนทำไมงั้นแกโดนเล่นงานจนเละแน่บอกมา
ฉันขอโทษราชให้อภัยฉันด้วยนะเธอรู้ทุกอย่างเธอเธอจะไม่ไว้ชีวิตฉันนะ เธอจะฆ่าฉันฉันฉัน
คิดว่าตลกงั้นสินะ งั้นก็หัวเราะซะให้พอ นี่
อยากจะฆ่าฉันสินะ ฉันอ่านแววตาของแกออกนะรู้ไหม เอาสิจะอยู่ทำไม ฆ่าฉันเลยเอาเลย ฆ่าเลยสิ แต่ถ้าแกฆ่า แกก็จะไม่มีทางรู้ว่าสุนันดาน่ะอยู่ที่ไหน และสุนันดาเป็นอะไรแกก็จะ ไม่มีทางได้รู้อีกแน่นอน เอาสิฆ่าฉันเลย คนอย่างแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ก็เพราะว่าถ้าแกแตะต้องฉันแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ สุนันดาจะระเบิดตูมออกมาเลยล่ะ แล้วใครจะไปบอกราณีถึงข่าวร้ายนั่นล่ะฮะลองคิดดูสิ แกจะบอกเหรอว่าแกฆ่าวสุนดารา ฆ่าแล้วทำให้สุนันดาน่ะได้ตายไปด้วย ทำยังไงดีล่ะราช <laughs> คงจะหมดหนทางแล้วสินะ งั้นแกก็เลือกเอาสิจะฆ่าแม่ยายแกหรือช่วยเอาไว้ และอีกอย่างหนึ่งนะ เคยได้ยินเรื่อง ราชาวิครามสิงห์หรือเปล่าล่ะฮะ ที่สุดท้ายแล้วก็ไปเกิดเป็นนกแก้วนะมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ชีวิตของสุนันดาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ กำไลนี่ ฉันติดระเบิดไว้กับสุนันดาเรียบร้อยแล้ว รีโมทกดระเบิด มันติดอยู่กับกำไลนี่ ถ้าฉันรู้สึกว่าเกิดอะไรไม่ดีขึ้น ฉันก็จะกดระเบิดนี้แน่ อยากลองดีก็ลองดูสิ
ระเบิดเหรอ
คิดว่าอะไรล่ะ คิดว่าฉันจะไม่กล้าทำอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> นี่ราชไม่รู้จักฉันดีนะสิ ช่างน่าสงสารจริงๆเลย จะไล่ฉันออกจากบ้านก็ได้นะ แต่ถ้าฉันได้อยู่บ้านหลังนี้ต่อ ราณีกับลูกนะโอ้ไม่สิ <laughs> ไม่ว่าเธอจะเลือกอะไรเธอก็ต้องเจออันตรายอยู่ดีนั่นแหละอันตรายทุกที่เลย ฉันเตือนแล้วนะว่าอย่ามาลองดีกับคนอย่างฉัน ถือว่าฉันได้บอกไปแล้วนะ
อย่ากล้าดิ มายุ่งกับครอบครัวของฉันนะ ถ้าแกคิด จะทำร้ายราณีหรือว่าลูกฉันฉันจะฆ่าแกตรงนี้ตอนนี้เลย ราณีจะได้รู้ความจริงเรื่องแก แล้วหลังจากนั้นแล้วก็ ฉันไม่รับรอง
แกทำไม่ได้หรอกนะราชทำไม่ได้หรอก ถ้าคิดจะทำอะไรแบบนั้น รับรองได้เลยว่าฉันกดปุ่มนี้แน่นอน แล้วเธอก็จะไม่มีทางได้เจอกับแม่ยายของเธออีก ไม่ได้เจออีกเลย โอ้พระเจ้า อย่านะอย่าทำให้ฉันต้องทำชั่วอีกสิ โอราชจ้ะ